ปีเก่าไม่ผิด แต่ถ้าแบกไว้ ใจเราจะหนักเกินไป บางความเจ็บไม่ต้องแก้ แค่วางก็พอ ก่อนจะก้าวเข้าสู่ปีใหม่ ลองถามใจว่ายังอยากแบกเรื่องเดิมอยู่ไหม วางอดีตไม่ใช่เพราะมันไม่มีค่า แต่เพราะใจเราคู่ควรกับความเบา ปีใหม่ไม่ต้องสมบูรณ์ แค่ใจไม่เจ็บเท่าเดิมก็พอ สิ่งใดทำให้ใจร่วงหล่นตลอดปี ถึงเวลาคืนมันให้เวลา การเริ่มต้นใหม่ เริ่มจากการไม่เอาความทุกข์เก่ามาปรุงซ้ำ บางเรื่องจบแล้ว แต่ใจเราไม่ยอมจบเอง อย่าให้ปีใหม่ต้องจ่ายหนี้ความเจ็บแทนปีเก่า วางวันนี้เพื่อให้พรุ่งนี้มีที่ว่างสำหรับความสงบ ยินดีต้อนรับทุกท่านที่ก้าวเข้ามาในพื้นที่เล็กๆแห่งนี้ พื้นที่ของผู้ที่ผ่านร้อนผ่านหนาว ผ่านความพยายาม ความผิดหวัง และบทเรียนของชีวิตมาพอสมควร วัยที่ไม่ใช่วัยเริ่มต้น แต่เป็นวัยที่เริ่มมองเห็นความจริงมากขึ้น ปีใหม่กำลังจะมาถึง ขอให้การได้พบกันที่ช่องธรรมะเปลี่ยนชีวิตวัย สามสิบ บวกอีกครั้ง เป็นเหมือนการได้หยุดพักใจ วางภาระที่แบกมานาน และค่อยๆเรียนรู้การใช้ธรรมะของพระพุทธเจ้าเป็นแสงสว่างนำทางชีวิต ธรรมะที่นี่ไม่ได้สอนให้หนีโลก ไม่ได้สอนให้ฝืนดี หรือบังคับใจให้เข้มแข็งเกินกำลัง แต่ชวนให้เข้าใจเหตุและผลของความทุกข์ รู้เท่าทันอารมณ์ เห็นความไม่เที่ยงของชีวิต และฝึกวางอย่างมีสติ วัย สามสิบ บวก คือวัยที่เริ่มรู้ว่า เงิน ความสำเร็จ และคำยอมรับ ไม่ได้ทำให้ใจสงบเสมอไป สิ่งที่ขาดจริงๆ คือความเข้าใจตนเอง และความเมตตาต่อตัวเอง ขออนุโมทนาทุกท่านที่แวะเข้ามา และขอให้ปีใหม่นี้ เป็นปีที่ใจเบาลง เข้าใจตนเองมากขึ้น และมีสันติอยู่ภายใน แม้โลกภายนอกจะยังวุ่นวายก็ตาม
ถ้าปีนี้มันทำร้ายใจเราก็วางมันลงเถอะ ก่อนที่ปีใหม่จะต้องแบกต่อ เพราะตามหลักธรรมของพระพุทธเจ้า ความทุกข์ไม่ได้เกิดจากเหตุการณ์โดยตรง แต่เกิดจากใจที่เข้าไปยึดถือเหตุการณ์นั้นไว้ หลายสิ่งที่ผ่านเข้ามาในปีนี้อาจไม่เป็นดังหวัง บางเรื่องพัง บางคนจาก บางความพยายามไม่ออกผล แต่สิ่งเหล่านี้ไม่ใช่โทษของชีวิต หากคือธรรมดาของความไม่เที่ยง เมื่อใจยังเผลอเอาอดีตมาผูกเป็นตัวตน ความเจ็บจึงยังทำงานซ้ำๆโดยไม่รู้ตัว การวางจึงไม่ใช่การหนีปัญหา แต่คือการเห็นตามความจริงว่า สิ่งใดเกิดแล้วก็ดับ สิ่งใดเปลี่ยนแล้วก็ไม่อาจฝืนให้เหมือนเดิม พระพุทธเจ้าสอนให้รู้จักปล่อยด้วยปัญญา ไม่ใช่ปล่อยด้วยความประชดชีวิต เมื่อรู้ว่าอะไรอยู่นอกอำนาจใจ ก็ไม่จำเป็นต้องแบกไว้ให้หนักหัวใจ หลายคนพยายามเริ่มปีใหม่ด้วยเป้าหมายใหม่ แต่ลืมดูว่าใจยังแบกของเก่าไว้เต็มมือ เมื่อใจหนักต่อให้ปีใหม่แค่ไหนก็เดินไม่ไกล การวางจึงเป็นจุดเริ่มต้นของการเปลี่ยนแปลงที่แท้จริง ไม่ต้องลืมทั้งหมด ไม่ต้องให้อภัยทันที แค่ยอมรับตามจริงว่าเรื่องนั้นได้จบหน้าที่ของมันแล้ว ความทุกข์ทำหน้าที่สอน ไม่ได้มีหน้าที่อยู่กับเราตลอดไป ถ้าเห็นความจริงข้อนี้ ใจจะเริ่มคลายโดยไม่ต้องฝืน ธรรมะไม่ได้สอนให้เข้มแข็งจนไม่รู้สึก แต่สอนให้รู้ทันความรู้สึกโดยไม่ตกเป็นทาสของมัน เมื่อเห็นความคิดเป็นเพียงความคิด เห็นอารมณ์เป็นเพียงอารมณ์ ใจก็เริ่มมีที่ว่าง และในที่ว่างนั้นเอง ความสงบค่อยๆเกิดขึ้นอย่างอ่อนโยน ปีใหม่จึงไม่ใช่การหนีจากปีเก่า แต่คือการวางสิ่งที่ไม่จำเป็นต้องแบกต่อ เมื่อไม่เอาความค้างคาไปต่อชีวิตก็เบาลง เมื่อไม่เอาความคาดหวังไปบีบใจ ชีวิตก็หายอึดอัด การวางคือเมตตาที่ลึกที่สุดที่เรามอบให้ตนเอง เพราะไม่มีใครควรถูกลงโทษซ้ำๆด้วยอดีตที่แก้ไขไม่ได้ ถ้ายังหายใจอยู่ แปลว่ายังมีโอกาสเรียนรู้ทางสายกลาง ยังมีโอกาสฝึกดูทุกข์โดยไม่เป็นทุกข์ ปีใหม่ที่กำลังมาถึงไม่ต้องสมบูรณ์ แค่ใจเบาลงกว่าปีก่อนก็พอ ถ้าวันนี้เริ่มวางได้แม้เพียงเล็กน้อย นั่นคือก้าวแรกของอิสรภาพทางใจ ตามคำสอนของพระพุทธเจ้า และเมื่อใจเริ่มว่าง ความสว่างจะค่อยๆปรากฏขึ้นเองโดยไม่ต้องเร่ง เพราะธรรมะทำงานเงียบๆ แต่ลึกและเปลี่ยนชีวิตจากข้างในเสมอ
เพราะในความเป็นจริงแล้ว สิ่งที่ทำให้ใจหนัก ไม่ใช่ปีที่ผ่านไป แต่คือความคิดที่ยังไม่ยอมปล่อย ใจคนเรามักเผลอเอาความผิดพลาดมานิยามคุณค่าของตัวเอง ทั้งที่ตามหลักธรรม ทุกสิ่งเป็นเพียงสังขาร เกิดขึ้น ตั้งอยู่ แล้วดับไป ไม่มีสิ่งใดควรค่าแก่การแบกไว้จนใจบอบช้ำ พระพุทธเจ้าตรัสว่า ทุกข์เกิดเพราะตัณหา คือความอยากให้เป็นอย่างใจ อยากย้อนเวลา อยากให้คนเข้าใจ อยากให้ผลลัพธ์เปลี่ยน แต่เมื่อความอยากไม่สมหวัง ใจก็ร้อน ใจก็อึดอัด และเรียกสิ่งนั้นว่าความทุกข์ ถ้าเรามองเห็นเหตุนี้ชัดขึ้น จะเริ่มเข้าใจว่า การวางไม่ใช่การยอมแพ้ แต่คือการหยุดเติมเชื้อให้ไฟในใจ หลายคนพยายามเข้มแข็ง ทั้งที่ข้างในเหนื่อยล้า เพราะกลัวว่าถ้าวางจะดูอ่อนแอ แต่ในทางธรรม ความอ่อนโยนต่อใจตนเอง คือปัญญาขั้นต้น เมื่อรู้ว่าใจถึงขีดจำกัด ก็กล้ายอมรับอย่างไม่โทษตัวเอง การยอมรับความจริงคือประตูของการคลายทุกข์ ไม่ต้องรีบดี ไม่ต้องรีบหาย แค่ไม่ซ้ำเติมใจด้วยการคิดซ้ำ พูดซ้ำ โทษซ้ำ ก็ถือว่าเดินมาถูกทางแล้ว สิ่งที่ทำร้ายใจเราในปีนี้ อาจไม่ใช่เหตุการณ์ใหญ่โต แต่อาจเป็นคำพูดเล็กๆที่เก็บมาคิดนาน ความคาดหวังเล็กๆที่ไม่เป็นจริง หรือความพยายามที่ไม่มีใครเห็นค่า ทั้งหมดนี้ถ้าไม่รู้เท่าทัน จะกลายเป็นภาระที่แบกข้ามปีโดยไม่รู้ตัว พระพุทธเจ้าจึงสอนให้มีสติรู้เท่าทันอารมณ์ เห็นความเกิดขึ้นของความคิด เห็นความดับไปของความรู้สึก เมื่อเห็นบ่อยเข้า ใจจะค่อยๆถอนความยึดออกเองโดยไม่ต้องฝืน การวางที่แท้ไม่ใช่การผลักออก แต่คือการไม่เข้าไปกอดรัด ไม่เอาเรื่องเก่ามาเล่าให้ใจฟังซ้ำๆจนเจ็บซ้ำๆ เมื่อหยุดเล่า ใจก็เริ่มเงียบ เมื่อใจเงียบ ปัญญาจะเริ่มทำงาน แล้วเราจะค่อยๆเข้าใจว่า ทุกเหตุการณ์ที่ผ่านมามีหน้าที่ของมันแล้ว บางเรื่องมาสอนให้รู้ขอบเขต บางเรื่องมาสอนให้รู้คุณค่า บางเรื่องมาสอนให้รู้จักปล่อย ถ้าไม่เกิดสิ่งเหล่านั้น เราอาจไม่เติบโตทางใจเท่าที่เป็นอยู่วันนี้ เพราะธรรมะไม่ได้วัดกันที่ความสุขภายนอก แต่วัดกันที่ความเบาภายใน ยิ่งใจเบา ยิ่งเห็นความจริงง่าย ยิ่งเห็นความจริง ก็ยิ่งไม่อยากแบกสิ่งที่ไม่จำเป็น ปีใหม่จึงไม่ใช่เส้นแบ่งของเวลาเท่านั้น แต่เป็นโอกาสให้เราฝึกวางอย่างมีสติ วางด้วยความเข้าใจ ไม่ใช่วางด้วยการกดทับ วางด้วยปัญญา ไม่ใช่วางเพราะท้อ เมื่อเริ่มเห็นว่าทุกอย่างไม่เที่ยง ใจก็จะค่อยๆคคลายจากการยึดมั่นถือมั่น และเมื่อใจคลาย ความเมตตาต่อตนเองจะค่อยๆเกิดขึ้น เมตตาที่ไม่ด่วนตัดสิน ไม่เร่งให้ดี ไม่บังคับให้หาย เพียงอนุญาตให้ใจได้พักจากการต่อสู้ การพักนี้เองคือจุดเริ่มต้นของการฟื้นฟูตามทางสายกลาง เพราะทางของพระพุทธเจ้าไม่พาไปสุดโต่ง ไม่เคร่งจนทุกข์ และไม่ปล่อยจนหลง แต่พาให้รู้จักพอดีของใจ เมื่อใจเริ่มพอดี ความสงบจะค่อยๆแทรกเข้ามาอย่างเงียบงัน และในความเงียบนั้น เราจะเริ่มรู้ว่า แท้จริงแล้ว เราไม่จำเป็นต้องแบกปีเก่าไปพิสูจน์อะไรกับใครอีกเลย
เพราะเมื่อใจเริ่มเห็นตามความจริงว่าไม่มีสิ่งใดเป็นของเราอย่างแท้จริง ความอยากแบกก็จะค่อยๆเบาบางลง สิ่งที่เรียกว่าของเราแท้จริงเป็นเพียงสภาพธรรมที่มารวมกันชั่วคราว แล้วก็แยกย้ายตามเหตุปัจจัย พระพุทธเจ้าจึงสอนเรื่องอนัตตา เพื่อให้ใจคลายจากการยึดว่าต้องเป็นอย่างนั้นต้องได้อย่างนี้ เมื่อเข้าใจตรงนี้ ความคาดหวังที่เคยบีบคั้นใจจะเริ่มอ่อนแรง และเมื่อความคาดหวังอ่อนลง ความผิดหวังก็ไม่สามารถทำร้ายใจได้เหมือนเดิม หลายคนเจ็บเพราะเผลอเอาใจไปผูกกับผลลัพธ์ เอาอนาคตไปฝากไว้กับคน กับงาน กับสถานการณ์ แต่ธรรมะสอนให้กลับมาอยู่กับเหตุ คือการกระทำและการรู้เท่าทันใจในปัจจุบัน ทำเหตุให้ดีด้วยสติ แล้ววางผลด้วยปัญญา นี่คือเส้นทางที่ทำให้ใจไม่พัง แม้โลกจะผันผวน เมื่อมองย้อนปีที่ผ่านมา หากมีน้ำตาก็ไม่ใช่เรื่องน่าอาย เพราะน้ำตาคือสัญญาณว่าหัวใจยังรู้สึก ยังไม่แข็งกระด้าง และการรู้สึกนี่เองคือประตูของการเรียนรู้ ถ้าเรากล้าดูความเจ็บอย่างตรงไปตรงมาโดยไม่หนี ไม่โทษ ไม่กดข่ม ความเจ็บจะค่อยๆเปลี่ยนบทบาทจากผู้ทำร้าย เป็นครูผู้สอน สอนให้เห็นว่าทุกอย่างไม่แน่นอน สอนให้รู้ว่าการยึดมั่นคือภาระ และสอนให้เข้าใจคุณค่าของความว่าง ความว่างที่ไม่ได้หมายถึงความสูญเปล่า แต่คือพื้นที่ที่ใจไม่ถูกครอบงำ เมื่อใจมีพื้นที่ ความสงบก็มีที่ตั้ง เมื่อสงบเกิด ปัญญาก็ทำงาน ปัญญาจะค่อยๆบอกเราว่า อดีตไม่จำเป็นต้องแบกไปเพื่อพิสูจน์ความอดทน และอนาคตก็ไม่จำเป็นต้องกังวลจนลืมปัจจุบัน
เพราะความจริงมีเพียงขณะนี้ที่เรากำลังรู้สึก กำลังหายใจ และกำลังฟัง ถ้าในขณะนี้เราวางได้แม้เพียงนิดเดียว นั่นก็คือการปฏิบัติธรรมแล้ว ไม่ต้องรอเข้าวัด ไม่ต้องรอพร้อม ไม่ต้องรอให้ชีวิตเรียบร้อย การรู้เท่าทันใจในชีวิตประจำวันนี่แหละ คือทางของพระพุทธเจ้า หลายคนเข้าใจผิดว่า ธรรมะต้องสูง ต้องยาก ต้องลึกซึ้งเกินคนธรรมดา แต่แท้จริงธรรมะเริ่มจากการรู้ว่าอะไรทำให้ใจหนัก แล้วค่อยๆวางสิ่งนั้นลงอย่างอ่อนโยน เมื่อวางได้ใจก็โปร่ง เมื่อโปร่งก็เห็นทาง ทางที่ไม่ต้องแข่ง ไม่ต้องเปรียบ ไม่ต้องเอาชนะใคร เพราะการเอาชนะที่แท้จริง คือการชนะความฟุ้งซ่านในใจตนเอง ปีใหม่ที่กำลังจะมาถึงจึงไม่ใช่เวทีให้เราต้องเริ่มต้นอย่างสมบูรณ์แบบ แต่เป็นโอกาสให้ใจได้เริ่มต้นอย่างซื่อสัตย์กับความจริง ซื่อสัตย์ว่าเราเหนื่อย ซื่อสัตย์ว่าเราเคยพลาด และซื่อสัตย์ว่าเรากำลังเรียนรู้จะวาง เมื่อยอมรับตรงนี้ใจจะไม่ต่อต้านชีวิต เมื่อไม่ต่อต้านความทุกข์จะไม่ขยาย เพราะทุกข์ที่แท้ไม่ได้อยู่ที่เหตุการณ์ แต่อยู่ที่การต้านทานสิ่งที่เกิดขึ้นแล้ว ถ้าเรายอมให้สิ่งที่ผ่านมาผ่านไปตามธรรมดาของมัน ใจจะค่อยๆคคลายปมที่ผูกไว้ทีละปม และในความคลายนั้นจะเกิดความอ่อนโยนขึ้นอย่างเงียบๆ อ่อนโยนต่อความไม่สมบูรณ์ของตัวเอง อ่อนโยนต่อจังหวะชีวิตที่ไม่เหมือนใคร นี่แหละคือรากฐานของเมตตาที่เริ่มจากใจเราเอง เมื่อเมตตาเกิด ปัญญาจะคุ้มครอง และเมื่อปัญญาคุ้มครอง ต่อให้ปีใหม่พาอะไรเข้ามา ใจก็ไม่หวั่นไหวเหมือนเดิม เพราะได้เรียนรู้แล้วว่า สิ่งใดควรถือ สิ่งใดควรวาง และสิ่งใดควรปล่อยผ่านไปตามเหตุปัจจัยของมันเอง
เพราะบางครั้งใจคนจะเข้าใจธรรมะได้ง่ายขึ้นเมื่อได้ฟังผ่านเรื่องเล่า พระพุทธเจ้าจึงทรงใช้อุบายสอนด้วยอุปมาอยู่เสมอ ลองฟังนิทานสมมุติสั้นๆ เรื่องหนึ่งที่สะท้อนใจของผู้คนในช่วงปลายปี มีชายคนหนึ่งเดินทางไกล แบกกระสอบใบใหญ่ติดหลังมาตลอดทาง ผู้คนที่พบต่างถามว่าในกระสอบนั้นใส่อะไรทำไมถึงหนักนัก ชายผู้นั้นตอบว่าเป็นของสำคัญ เป็นของที่ผ่านมาทั้งชีวิตจะวางไม่ได้ เมื่อเดินไปนานวันเขาเริ่มอ่อนแรง เหงื่อไหล หายใจติดขัด แต่ก็ยังไม่ยอมวาง จนวันหนึ่งได้พบพระภิกษุผู้หนึ่งจึงถามว่าทำไมชีวิตถึงเหนื่อยนัก พระภิกษุไม่ได้ถามว่าข้างในคืออะไร แต่ถามเพียงว่าของนั้นยังจำเป็นต่อการเดินต่อหรือไม่
ชายผู้นั้นนิ่งไป เพราะไม่เคยถามตัวเองเช่นนั้นมาก่อน เขาเพียงรู้สึกว่าเคยแบกมาแล้วก็ต้องแบกต่อ นิทานนี้ไม่ได้สอนให้ทิ้งความรับผิดชอบ แต่สอนให้เห็นว่าบางสิ่งที่เราแบกคือความทรงจำ ความคาดหวัง ความผิดหวัง และความโทษตนที่หมดหน้าที่ไปแล้ว ถ้ายังแบกเพียงเพราะความเคยชิน ใจก็จะหนักโดยไม่จำเป็น ตามหลักธรรม พระพุทธเจ้าตรัสว่า ทุกข์เกิดเพราะอุปทาน คือการเข้าไปยึดมั่นถือมั่น ไม่ได้เกิดเพราะสิ่งนั้นร้ายเสมอไป แต่เกิดเพราะใจไม่ยอมวาง ปีที่ผ่านมาของใครหลายคนอาจเต็มไปด้วยเรื่องที่ไม่ได้เลือก ไม่ได้อยากให้เกิด แต่ก็เกิดขึ้นแล้ว เมื่อสิ่งนั้นผ่านไปตามกาลเวลา หน้าที่ของมันคือสอนไม่ใช่ลงโทษ ถ้าเรายังเอาเรื่องเดิมมาทำร้ายใจซ้ำๆ นั่นไม่ใช่ความรับผิดชอบ แต่คือการไม่รู้เท่าทันจิต พระพุทธเจ้าสอนให้ดูจิตตามความเป็นจริง เห็นความคิดเป็นเพียงความคิด เห็นอารมณ์เป็นเพียงอารมณ์ ไม่ใช่ตัวเรา ไม่ใช่ของเรา เมื่อเห็นเช่นนี้ ความหนักจะเริ่มคลายเองโดยไม่ต้องบังคับ เหมือนการคลายมือจากของร้อน เมื่อรู้ว่าร้อนใจก็วางเอง การวางจึงไม่ใช่การสั่งใจให้ลืม แต่คือผลของปัญญาที่เห็นโทษของการยึด หลายคนเข้าใจผิดว่าถ้ายังรู้สึกแปลว่ายังวางไม่ได้ แต่ในทางธรรมการรู้สึกไม่ผิด ความยึดต่างหากที่ทำให้ทุกข์ ถ้าเรารู้สึกแล้วรู้ทัน ไม่ต่อความคิด ไม่ต่อเรื่องราว ใจจะค่อยๆสงบ เหมือนคลื่นที่ค่อยๆเบาลงเมื่อไม่มีลมซ้ำ ปีใหม่ที่กำลังจะมาถึงจึงไม่ใช่เส้นชัยของความสำเร็จ แต่คือจังหวะให้ใจได้พักจากการต่อสู้ พักจากการโทษตัวเอง พักจากการเปรียบเทียบ และพักจากการคาดหวังเกินกำลัง เมื่อใจได้พัก ปัญญาจะเริ่มทำงานอย่างเงียบๆ แล้วเราจะเริ่มเห็นว่าหลายเรื่องที่เคยคิดว่าใหญ่ แท้จริงเล็กมากเมื่อมองด้วยใจที่ไม่ยึด หลายบาดแผลที่เคยคิดว่าลึก แท้จริงคือรอยเรียนรู้ที่กำลังจางลง ธรรมะไม่ได้เปลี่ยนโลกภายนอกทันที แต่เปลี่ยนวิธีที่ใจอยู่กับโลก และเมื่อวิธีอยู่เปลี่ยน ความทุกข์ก็เปลี่ยนตาม การวางจึงไม่ใช่การสูญเสีย แต่คือการคืนภาระให้ธรรมชาติ คืนอดีตให้กาลเวลา คืนความคาดหวังให้เหตุปัจจัย เหลือไว้เพียงปัจจุบันที่กำลังหายใจอยู่ตรงนี้ ถ้าในขณะฟังอยู่นี้ ใจเริ่มเบาลงแม้เพียงเล็กน้อย นั่นแปลว่าธรรมะกำลังทำงานแล้ว เพราะธรรมะไม่ต้องเร่ง ไม่ต้องบังคับ และไม่ต้องพิสูจน์ด้วยคำพูด ธรรมะพิสูจน์ได้ด้วยความเบาที่เกิดขึ้นจริงในใจของผู้ฟัง และความเบานี้เองจะค่อยๆพาเราเดินเข้าใกล้การวางอย่างแท้จริง โดยไม่ต้องฝืน ไม่ต้องหนี และไม่ต้องหลอกตัวเอง เพียงแค่รู้เท่าทันว่าสิ่งใดควรถือ สิ่งใดควรวาง และสิ่งใดควรปล่อยให้ผ่านไปตามเหตุปัจจัยของมันเอง และเมื่อใจเริ่มเข้าใจความจริงข้อนี้มากขึ้น จะเริ่มเห็นว่าความทุกข์จำนวนมากไม่ได้มาจากสิ่งที่เกิดขึ้น แต่เกิดจากการที่ใจไม่ยอมปล่อยให้มันผ่านไป เหมือนคนที่ยืนอยู่ริมทาง แล้วคอยคว้าฝุ่นที่ปลิวมาใส่อกตัวเอง ทั้งที่ฝุ่นนั้นผ่านมาแล้วก็ผ่านไป พระพุทธเจ้าจึงสอนให้เห็นตามความเป็นจริงว่า รูป เวทนา สัญญา สังขาร วิญญาณ ล้วนไม่เที่ยง ล้วนเปลี่ยนแปลง และไม่ควรยึดถือว่าเป็นเรา เป็นของเรา เมื่อฟังคำสอนนี้ไม่ใช่เพื่อท่องจำ แต่เพื่อให้ใจเริ่มสังเกตตนเองในชีวิตจริง สังเกตว่าทุกครั้งที่ใจเจ็บ มักเกิดจากการอยากให้สิ่งใดสิ่งหนึ่งเป็นไปตามใจ อยากให้คนเข้าใจ อยากให้ความพยายามเห็นผล อยากให้เรื่องร้ายไม่เกิดขึ้น แต่เมื่อความอยากไม่สมหวัง ใจก็ต่อต้านความจริง แล้วความต่อต้านนี้เองที่กลายเป็นทุกข์ ถ้าเราค่อยๆฝึกดูว่า เหตุการณ์เป็นเพียงเหตุการณ์ ความคิดเป็นเพียงความคิด ความรู้สึกเป็นเพียงความรู้สึก ใจจะเริ่มถอยออกมาหนึ่งก้าว และในระยะห่างเพียงเล็กน้อยนั่นเอง ความสงบจะเริ่มแทรกเข้ามา ไม่ใช่ความสงบที่ว่างเปล่า แต่เป็นความสงบที่รู้เท่าทัน เหมือนการนั่งดูแม่น้ำไหล เราไม่ต้องหยุดน้ำ แค่ไม่กระโดดลงไปก็พอ ปีที่ผ่านมาของหลายคนอาจเหมือนน้ำเชี่ยว เต็มไปด้วยเรื่องที่ถาโถมเข้ามาโดยไม่ทันตั้งตัว บางคนเสียใจ บางคนผิดหวัง บางคนรู้สึกว่าตัวเองไม่เป็นอย่างที่หวัง แต่ธรรมะสอนให้เห็นว่า ไม่มีใครผิดที่ยังเรียนรู้ ไม่มีใครล้มเหลวเพียงเพราะยังไม่ถึงเวลา ทุกอย่างดำเนินไปตามเหตุปัจจัยของมัน เมื่อเหตุยังไม่พร้อม ผลย่อมยังไม่เกิด การโทษตนเองจึงเป็นการเพิ่มทุกข์โดยไม่จำเป็น ถ้าเรามองชีวิตด้วยสายตาของปัญญา จะเห็นว่าทุกช่วงเวลามีหน้าที่ของมัน บางช่วงมีหน้าที่ให้สำเร็จ บางช่วงมีหน้าที่ให้เจ็บ และบางช่วงมีหน้าที่ให้พัก ปีที่ทำร้ายใจอาจไม่ได้มาเพื่อทำลายเรา แต่มาเพื่อสอนให้เราหยุดฝืน หยุดเร่ง และหยุดเอาความคาดหวังไปบีบหัวใจ เมื่อใจยอมรับตรงนี้ ความแข็งกระด้างจะเริ่มอ่อนลง ความอ่อนนี้ไม่ใช่ความอ่อนแอ แต่คือความอ่อนโยนที่เกิดจากความเข้าใจ พระพุทธเจ้าทรงสอนทางสายกลาง ไม่ตึง ไม่หย่อน ไม่ผลักความทุกข์ออกไป และไม่จมอยู่กับมัน เพียงรู้เท่าทัน เห็นตามจริง และปล่อยให้มันดับไปตามธรรมชาติ เหมือนเสียงที่ดังขึ้นแล้วก็ดับไปเอง หากไม่ไปจับไม่ไปต่อต้าน ปีใหม่ที่กำลังจะมาถึงจึงไม่จำเป็นต้องเริ่มด้วยคำสัญญาใหญ่โต แต่เริ่มด้วยความเข้าใจเล็กๆว่า ใจเราไม่จำเป็นต้องแบกทุกอย่าง บางเรื่องปล่อยได้ บางเรื่องวางได้ บางเรื่องแค่รับรู้แล้วปล่อยผ่าน เมื่อทำได้เช่นนี้ ใจจะค่อยๆเบาลงโดยไม่รู้ตัว และเมื่อใจเบา ความหวังแบบไม่กดดันจะค่อยๆเกิดขึ้น เป็นความหวังที่ไม่เรียกร้อง ไม่เร่งเร้า และไม่ทำร้ายใจ เป็นความหวังที่ตั้งอยู่บนสติและปัญญา เมื่อใจมีสติ ชีวิตจะไม่หลงไหลไปกับอารมณ์มากเกินไป เมื่อมีปัญญาจะรู้ว่าอะไรควรเก็บ อะไรควรวาง และเมื่อรู้เช่นนี้ ต่อให้วันข้างหน้าจะมีเรื่องมากระทบอีก ใจก็จะไม่แตกสลายเหมือนเดิม เพราะได้เรียนรู้แล้วว่า ทุกสิ่งที่เข้ามา ล้วนมาแล้วก็ไป ไม่มีสิ่งใดควรค่าแก่การแบกข้ามปี หากมันทำให้ใจหนักเกินจำเป็น และการรู้เท่าทันความจริงข้อนี้เอง คือก้าวสำคัญของการเดินบนทางธรรม ที่พระพุทธเจ้าส่งชี้ไว้ เพื่อให้มนุษย์พ้นจากความทุกข์ทีละน้อย อย่างมั่นคงและอ่อนโยน และเมื่อใจเริ่มเห็นความจริงเช่นนี้บ่อยขึ้น จะเริ่มเกิดความกล้าที่จะไม่แบกในสิ่งที่เกินกำลัง กล้าที่จะยอมรับว่าเราเป็นเพียงมนุษย์ธรรมดา ที่มีทั้งวันที่เข้มแข็งและวันที่อ่อนล้า พระพุทธเจ้าไม่เคยสอนให้เราฝืนเกินเหตุ แต่สอนให้รู้จักประมาณ รู้จักพอดี และรู้จักพักใจ เพราะใจที่ไม่ได้พักย่อมมองโลกด้วยความล้า และความล้าทำให้ทุกเรื่องดูหนักกว่าความจริง หลายคนเจ็บไม่ใช่เพราะเหตุการณ์รุนแรง แต่เพราะไม่เคยอนุญาตให้ตัวเองหยุดเสียที เมื่อใจไม่เคยหยุด ความคิดก็หมุน ความกังวลก็ทับซ้อน และความทุกข์ก็สะสมโดยไม่รู้ตัว ธรรมะจึงชวนให้เราหยุดดู หยุดคิด หยุดต้าน แล้วค่อยๆรู้ว่า แท้จริงแล้วสิ่งใดกันแน่ที่ทำให้ใจปวด เมื่อมองลึกลงไปจะพบว่าไม่ใช่เหตุการณ์ แต่คือความยึดมั่นในภาพที่อยากให้เป็น อยากให้ชีวิตราบรื่น อยากให้คนเข้าใจ อยากให้ผลออกมาตรงใจ แต่ความจริงของโลกคือความไม่แน่นอน ไม่มีสิ่งใดรับประกันว่าจะเป็นไปตามหวัง เมื่อเข้าใจเช่นนี้ ใจจะค่อยๆคคลายจากการต่อรองกับชีวิต เลิกถามว่าทำไมต้องเป็นเรา แล้วเริ่มมองว่าสิ่งนี้กำลังสอนอะไรเราอยู่ การเปลี่ยนมุมมองเช่นนี้ไม่ใช่การปลอบใจตัวเอง แต่เป็นการมองตามเหตุปัจจัย พระพุทธเจ้าตรัสว่า เมื่อมีเหตุสิ่งนั้นจึงเกิด เมื่อเหตุดับสิ่งนั้นย่อมดับ ถ้าใจยังทุกข์แสดงว่ายังมีเหตุให้ทุกข์ และเหตุนั้นมักอยู่ที่ความยึด เมื่อเห็นเหตุย่อมมีทางดับเหตุ การวางจึงไม่ใช่การฝืนปล่อย แต่คือการดับเหตุแห่งความยึดทีละเล็กทีละน้อย บางวันอาจวางได้ บางวันอาจเผลอแบกอีก นั่นไม่ใช่ความล้มเหลว แต่คือธรรมดาของผู้ฝึกใจ แม้พระอริยเจ้าก็ไม่ได้เกิดมาพร้อมความหลุดพ้น แต่ค่อยๆสั่งสมเหตุแห่งปัญญา ฉะนั้นอย่าเร่ง อย่ากดดัน และอย่าดูถูกความพยายามเล็กๆของตัวเอง เพราะทุกครั้งที่รู้ทันอารมณ์ ทุกครั้งที่หยุดคิดซ้ำ ทุกครั้งที่ไม่ต่อเรื่องราวในใจ นั่นคือการเดินตามทางธรรมแล้ว แม้จะยังไม่สงบทั้งหมด แต่ก็ไม่หลงเหมือนเดิม และเมื่อไม่หลง ใจก็ไม่ถูกลากไปกับอดีตอย่างรุนแรงเหมือนก่อน ปีที่ผ่านมาจึงค่อยๆ กลายเป็นเพียงเรื่องเล่าหนึ่งในชีวิต ไม่ใช่ของหนักที่ต้องแบกติดหลัง ความทรงจำยังอยู่ แต่ความเจ็บค่อยๆคคลาย เพราะใจเริ่มรู้จักแยกแยะระหว่างสิ่งที่เกิดขึ้น กับการเอาสิ่งนั้นมาทำร้ายตัวเอง เมื่อแยกได้ชีวิตจะเริ่มมีช่องว่างให้หายใจ ช่องว่างเล็กๆ ที่ทำให้เรารู้ว่ายังมีทางเลือกอื่นนอกจากการทุกข์ซ้ำ และในช่องว่างนี้เอง เมตตาต่อตนเองจะค่อยๆ งอกขึ้น เมตตาที่ไม่ต้องพูดสวย ไม่ต้องเข้มแข็ง แค่ยอมรับว่าเรากำลังเรียนรู้กำลังเติบโตในแบบของเรากำลังค่อยๆ เข้าใจโลกตามกำลังปัญญา พระพุทธเจ้าทรงสอนให้เมตตาเริ่มจากตนเอง เพราะถ้าใจไม่อ่อนโยนต่อตัวเอง ก็ยากจะเข้าใจผู้อื่น เมื่อใจอ่อนโยน ความแข็งกระด้างที่เคยปกป้องตัวเองจะค่อยๆคคลาย แล้วความสงบจะเริ่มมีพื้นที่เกิดขึ้น ไม่ใช่สงบเพราะไม่มีปัญหา แต่สงบเพราะไม่เอาปัญหามาทับใจ เมื่อใจเป็นเช่นนี้ ต่อให้ก้าวเข้าสู่ปีใหม่ที่ยังไม่แน่นอน ก็ไม่หวาดกลัวเหมือนเดิม เพราะได้เรียนรู้แล้วว่า ความไม่แน่นอนคือธรรมดา และใจที่รู้ทันสามารถอยู่กับมันได้ โดยไม่ต้องหนี ไม่ต้องฝืน และไม่ต้องแบกอดีตทั้งก้อนติดตัวไปข้างหน้า เหลือเพียงก้าวเล็กๆของปัจจุบันที่เบากว่าเดิม นุ่มกว่าเดิม และจริงใจกับความเป็นมนุษย์ของตนเองมากขึ้น
ถ้าปีนี้มันทำร้ายใจเรา ก็ขอชวนวางมันลงก่อนที่ปีใหม่จะต้องแบกต่อ เพราะตามหลักธรรมของพระพุทธเจ้า ความทุกข์ไม่ได้เกิดจากเหตุการณ์โดยตรง แต่เกิดจากใจที่เข้าไปยึดถือเหตุการณ์นั้นไว้ สิ่งที่ผ่านเข้ามาในชีวิต ไม่ว่าจะดีหรือร้าย ล้วนเป็นของไม่เที่ยง เกิดขึ้น ตั้งอยู่ แล้วก็ดับไปตามเหตุปัจจัย เมื่อใจยังยึด อดีตก็ยังตามหลอก เมื่อใจรู้เท่าทัน อดีตก็กลายเป็นเพียงบทเรียน
ธรรมะไม่ได้สอนให้ลืม ไม่ได้สอนให้ฝืนเข้มแข็ง แต่สอนให้เห็นความจริงว่า สิ่งใดควรวางก็วาง เพื่อไม่ให้ใจต้องทุกข์ซ้ำ หลายคนเหนื่อย เพราะพยายามแบกความคาดหวัง ความผิดหวัง และคำตัดสินของตัวเองไว้ตลอดทั้งปี ทั้งที่สิ่งเหล่านั้นไม่ได้ช่วยให้ชีวิตดีขึ้นเลย พระพุทธเจ้าจึงสอนทางสายกลาง ให้รู้จักพอดี รู้จักพัก และรู้จักปล่อย เมื่อรู้ว่าอะไรอยู่นอกอำนาจของใจ ก็ไม่จำเป็นต้องฝืนควบคุม เมื่อรู้ว่าอะไรเป็นเพียงอารมณ์ ก็ไม่จำเป็นต้องเชื่อมันทั้งหมด การวางจึงไม่ใช่ความแพ้ แต่คือปัญญาที่เห็นโทษของการยึด เมื่อใจวางได้ ความเบาจะค่อยๆเกิด ความเบานี้ไม่ใช่ความว่างเปล่า แต่คือความสงบที่ไม่ต้องพิสูจน์อะไรกับใคร ปีใหม่จึงไม่ใช่การเริ่มต้นด้วยความกดดัน แต่เป็นโอกาสให้ใจได้เริ่มต้นด้วยความเข้าใจ เข้าใจว่าชีวิตไม่จำเป็นต้องสมบูรณ์ แค่ไม่ฝืนใจตัวเองก็พอ เข้าใจว่าความผิดพลาดไม่ได้ลดคุณค่าของเรา แต่ทำให้เราเรียนรู้ลึกขึ้น เข้าใจว่าความทุกข์มีหน้าที่สอน ไม่ได้มีหน้าที่อยู่กับเราตลอดไป ถ้าเรายอมให้สิ่งที่ผ่านไปผ่านไปจริงๆ ใจก็จะมีพื้นที่ให้ความสงบเข้ามาแทน และเมื่อใจสงบ ปัญญาจะค่อยๆทำงาน ทำให้มองชีวิตเบาขึ้น อ่อนโยนขึ้น และไม่โทษตัวเองเหมือนเดิม ขอให้คลิปนี้เป็นเพียงพื้นที่เล็กๆ ที่ช่วยเตือนใจว่า คุณไม่จำเป็นต้องแบกทุกอย่างไว้คนเดียว และคุณมีสิทธิ์วางในสิ่งที่ทำร้ายใจ หากเนื้อหานี้ช่วยให้ใจเบาลงแม้เพียงเล็กน้อย ฝากกดติดตามไว้เป็นกำลังใจให้กัน เพื่อเดินเรียนรู้ธรรมะไปด้วยกันต่อในวันข้างหน้า ฝากกดแชร์ต่อให้คนที่คุณห่วงใย เผื่อเขากำลังเหนื่อย และต้องการคำปลอบใจแบบไม่ตัดสิน และขอเชิญร่วมแสดงความคิดเห็นอย่างสร้างสรรค์ แลกเปลี่ยนมุมมองดีๆ เพื่อเกื้อกูลกันด้วยเมตตา ขอขอบคุณทุกท่านที่สละเวลาเข้ามารับฟัง เข้ามาเปิดใจ และให้โอกาสธรรมะได้ทำงานกับหัวใจของท่าน ขออนุโมทนาในกุศลจิต และขอให้ความสงบค่อยๆเกิดขึ้นในใจของทุกคนตลอดปีใหม่นี้และต่อๆไปครับ